สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับแบงก์ชาตินะครับมีมาตรการออกมาล่าสุดนะครับออกมาตรการลดดอกเบี้ยนะครับสำหรับใครที่ผ่อนรถยนต์อยู่นะครับผ่อนบัตรเครดิตอยู่ หรือเป็นหนี้ธนาคารทุกประเภทนะครับก็มีส่วนลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแบงก์ชาติได้ออกมาตรการล่าสุดนะครับเป็น สี่ มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยนะครับที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับระยะที่สอง ซึ่งระยะแรกได้ออกไปแล้วนะครับส่วนระยะที่สองนี้ก็คือมีการลดการจ่ายขั้นต่ำลดดอกเบี้ยเพิ่มวงเงินนะครับแล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้ช่วยให้คนไทยฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับผมโดยนะครับมาตรการดังกล่าวนะครับก็จะทยอยออกมาให้ครบนะครับซึ่งนะครับ น่าจะมีผลในเดือนสิงหาคมนี้นะครับมาตรการสำคัญสำคัญนะครับก็มีการลดเพดานดอกเบี้ยทั่วไปนะครับร้อยละ สองถึงสี่ ต่อปีนะครับสำหรับบัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลนะครับแล้วก็บัตรเครดิตนะครับสำหรับใครเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่นะครับก็ลดดอกเบี้ยเดิมจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มีดอกเบี้ยนะครับจะเหลืออยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับส่วนสินเชื่อบุคคลนะครับก็เป็นสินเชื่อหมุนเวียนนะครับก็เช่นบัตรเงินสดนะครับใครที่มีบัตรเงินสดอยู่นะครับดอกเบี้ยเดิมอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับก็จะลดเหลืออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับการชำระเป็นงวดนะครับจากเดิมนะครับดอกเบี้ยเดิมอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็เหมือนกันครับลดเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับส่วนการจำนำทะเบียนรถนะครับดอกเบี้ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอันนี้ลดลงไปเหลือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะครับผมซึ่งใครที่มีสินเชื่อต่างๆนะครับบัตรเครดิต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สินเชื่อบุคคลสินเชื่อหมุนเวียนนะครับจาก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อบุคคลที่ผ่อนเป็นงวดจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้า เอ่อ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนสินเชื่อทะเบียนรถนะครับจำนำทะเบียนรถพวกนี้เหลือจาก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือมาตรการล่าสุดที่ แบงก์ชาตินะครับธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ระยะที่สองนะครับซึ่งนะครับลูกหนี้สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้เป็นต้นไปนะครับซึ่งลูกหนี้ที่จะได้รับการเข้าร่วมนะครับจะเป็นลูกหนี้ที่ ชำระดีไม่มีผิดนัดนะครับการช่วยเหลือมาตรการนี้นะครับจะเป็นการช่วยเหลือลูกหนี้ที่ไม่ผิดนัดชำระนะครับถึงจะเข้าร่วมได้นะครับผมนี่คือล่าสุดที่นำมาฝากกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ